ครับ หลังจากได้ รออุปกรณ์ วงจรหน่วงเวลา ก็ได้รับสินค้ามาแล้ว ตัวนี้ครับ จะมีสายมาให้นะฮะ สายพ่วงจอครับตัวนี้ อันนี้ผมสั่งเป็นสี่ สี่สิบแอมป์นะครับ เพราะว่าตอนสั่ง ตัวร้อยแอมป์หมดไม่มี แต่สี่สิบแอมป์ก็น่าจะเพียงพอครับ เพราะว่า หม้อแปลงตัวนี้เวลาทำงานจริงๆก็คงจะไม่ กินกระแสสูงถึงขนาดสี่สิบแอมป์ แค่นี้ผมว่าน่าจะพอ แต่คราวนี้ปัญหามันเนื้อที่มันต้องขยับ เพราะดูมันก็ใหญ่เหมือนกัน ผมก็ได้รื้อออกมา เนื้อที่มันเหลือนิดเดียวเองครับ อันนี้ก็ต้องหาวิธีวางให้ได้นะครับ ว่าจะวางในตำแหน่งอะไร จอ จอหน้าผมว่าจะ ใส่ไว้ข้างหน้า อาจจะเจาะตรงนี้ ใส่เจาะตรงนี้ก็ได้ นะครับ จอผมน่าจะอาจจะใส่ตรงนี้ก็ได้ ตัดหน่อยนึง นะฮะ แต่ไอตัวนี้ ผมน่าจะเจาะขึ้นแผ่นบน เพราะว่าเนื้อที่มันไม่พอ ครับพอตัดอุปกรณ์มาแล้ว ก็ได้ลองประกอบดู คร่าวๆ ก็ยังไม่ได้ยึดน็อตนะ ที่มันแคบมาก เดิน หม้อแปลง เอาออกก่อนไม่งั้นใส่ไม่ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่มันแคบมาก เจาะรู แผ่นนี้ต้องเอาไว้ข้างนอก เพราะว่าข้างในเนื้อที่ไม่พอ หน้าจอต้องเอามาแปะข้างนอก จะลกๆหน่อยนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วครับ จดเท่ๆหน่อย จดประมาณนี้ ที่แคบ โอเค ถอดปลั๊กก่อนครับ ความปลอดภัย ประกอบเสร็จแล้วนะครับ <coughs> เข้าฝาเข้าอะไรเรียบร้อย หน้าตาก็จะอย่างนี้ ปิดฝา ที่แคบมาก หลังเป็นอย่างนี้ ข้างนี้ อนาคตอาจจะเจาะพัดลม ใส่สักตัวนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำงานหนัก ไม่น่าจะถึงกับร้อน ถ้ามีงานเยอะๆ หนักๆ ก็ ติดพัดลมเพิ่ม แต่ตอนนี้ใช้อย่างนี้ไปก่อน หน้าตาข้างหน้านะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ การเข้าสายของผม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลอง test test ดู ครึ่งวิ ครึ่งวิกับลวด อันนี้ลวดอะไรเอ่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ตั้งที่นี่ที่ห้านะครับ คือครึ่งวินะครับ อีกทีนึง อยู่ครับ ครึ่งวิ ลวดขาด อันนี้ผมก็จะเพิ่ม เพิ่มเป็นหนึ่งวิ ไฟ ไฟ <coughs> ผมตั้งไว้เก้าสิบเก้าเลยนะครับ เต็มเลยครับ ผมจะ เอาแค่หน่วงเวลาพอ นะฮะ หนึ่งวิ คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สำหรับ อันนี้ หนึ่งจุดห้า นิกเกิลตัวนี้ หนึ่งจุดห้า พอใช้สวิตช์ตัวนี้มันก็จะง่ายครับ ไม่ต้องเอามือไปตรงอื่น นี้หนึ่งวิ สำหรับลวด หนึ่งจุดห้า ก็ยังจะแรงไปครับ เดี๋ยวผมจะเอาลองสัก แปด แปด millisec ครึ่งวิกว่าๆดูแผล เอาซะเหลือเจ็ด มีรอยไหม้อยู่สงสัยไฟแรง เจ็ด millisec กำลังสวยครับ ไม่ไหม้ แผลกำลังสวย จะเอาที่แผลไม่ให้มันดูไหม้นะครับ แต่อยู่อยู่แน่ครับ มันอยู่อยู่แล้วครับนี่ขาดเลย หนึ่งจุดห้า เอาอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ไอตัวนี้ที่ผมบัดอาร์คไปที่แรก ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ หนึ่งมิล อันนี้เอ้ย ศูนย์จุดสอง ลอง ลอง ศูนย์จุดสอง เอาที่หนึ่งวิ เอาหนึ่งวิก่อนนะครับ อ่ะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ เริ่มต้นที่หนึ่งศูนย์ ดูซิว่าจะอยู่ไหม ขออีกที ศูนย์จุดสอง ครับ ที่เวลาหนึ่งวิ อยู่ครับ ยังไงก็อยู่ครับ นี่ ปุ๊บ นี่ทะลุนะครับ เป็นเสี้ยนนะครับ ไม่ใช่ว่า กำลังสวยหนึ่งวิของ เครื่องนี้นะครับ ถ้ามากกว่านี้อาจจะไหม้ เดี๋ยวผมจะลองตั้งไป หนึ่งวิครึ่ง หนึ่งห้าสิบห้านะครับ ลองที่สิบห้า ดูว่าแผลมันจะไหม้ไหม ไหม้แน่นอน ครับ ที่ หนึ่งจุดห้า วิคือ วิครึ่ง วินาทีครึ่ง รอยมันจะไม่ไหม้นะครับ เพราะความแรงของไฟ อุ้ย บาดมือ อยู่เลยอยู่แน่ครับ นี่ครับ ขาดครับ ครับ ก็ สรุปแล้วนะครับ หม้อแปลงลูกเดียว พันสี่ สี่รอบนะครับ ของผมพันสี่รอบสรุปนะครับ หม้อแปลงลูกหนึ่ง พันสี่รอบ ใช้สายไฟ สิบหก สแควร์มิล สองเมตร เอามาทบครึ่งนะครับ เอามารวมกัน เอามารวมกัน แล้วก็พันได้สี่รอบ มันจะออกมาได้ อ่า เดี๋ยวผมปิดเครื่อง จะออกมาได้แค่ตรงหัวนี้นะครับ อันนี้เป็น หัวต่อสายนะครับ ผมจะใช้ทองแดง วนประกบล่างบนนะครับ เพื่อ นำจะได้กระแสแอมป์ที่เต็มที่ ประกบล่างบน เก็บรายละเอียด ให้ได้มากที่สุด ถ้าจะให้ดี ถ้าจะให้แรงเต็มที่กัดนะครับ ตัวนี้สายเส้นที่ออกมาเนี่ยครับ ต้องให้ได้ประมาณสักยี่สิบห้า square มิล ถึงสามสิบ สามสิบกว่าจะดีมากครับ เส้นใหญ่ เพราะว่าข้างในหม้อแปลงมันใหญ่ ส่วนตรงนี้ผมก็จะเก็บรายละเอียดเหมือนกัน ใช้ทองแดงประกบ ตรงนี้ด้วย ใช้ทองแดงประกบหมดนะครับ เก็บรายละเอียด <coughs> เพื่อจะได้กระแสไฟที่เต็มที่ ไฟออกมา คือผ่าน ถ้าอาร์ค ศูนย์จุดสอง มิลได้ก็คือ ผ่าน สบายสบายโดยที่ใช้ไฟแค่ประมาณหนึ่งวิหรือหนึ่งวิครึ่ง ถ้ามากกว่านั้นไม่ ทำ ทำให้ฐานทะลุได้เลย ผมเคยตั้งใช้รีเลย์ตอนที่ผมเอารีเลย์ ลองทำดู ผมไม่รู้ว่ามันกี่วิ แค่ เปิดรีเลย์ปุ๊บผมก็ปล่อย ฐานทะลุ น้ำยาถ่านพุ่งออกมาเลยครับ อันนี้คือ ใช้วงจรควบคุมหน่วงเวลาคราวนี้ก็ ครบระบบสมบูรณ์แบบ <coughs> โอเคครับ เที่ยวหน้าผมจะมา แพ็คแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ จะแพ็คแค่อย่างนี้ครับ แพ็คหกโวลต์ครับ ผมสั่งหกโวลต์ไป แพ็คใส่มอเตอร์ไซค์ผมเอง อาร์ ซี ครับ อาร์ ซี คลาสสิก คลาสสิก ใช้แบตเตอรี่หกโวลต์ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกรอบนึงครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ